สรุปหนังสือ นิสัยเงินล้าน โดย ไบรอัน เทซี่ นิสัยของคุณเริ่มต้นที่ไหน กุญแจสู่ความสำเร็จ เหตุใดคนบางคนจึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหตุผลที่นักขายบางคนประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆ กฎเหล็กแห่งจักรวาล นี่คือหลักการที่มีความสำคัญสูงสุดของหลักแห่งความสำเร็จ ถ้าคุณทำอย่างที่คนประสบความสำเร็จทำ คุณก็จะได้ผลลัพธ์อย่างเดียวกับที่พวกเขาทำในที่สุด และถ้าคุณไม่ทำ คุณก็ไม่ได้ เมื่อคุณทำสิ่งที่คนประสบความสำเร็จเขาทำ เมื่อคุณทำซ้ำๆ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่พวกเขาทำในที่สุด มันไม่ใช่เรื่องความโชคดี หรือความบังเอิญ แต่มันเป็นเรื่องของกฎ ถ้าคุณต้องการมีความสุข สุขภาพสมบูรณ์ รุ่งเรือง เป็นที่นิยม เป็นบวก มีความมั่นใจ เพียงแค่ค้นหาว่าคนเหล่านั้นได้มาอย่างไร และทำตามที่พวกเขาทำ คุณก็จะได้ผลลัพธ์อย่างเดียวกับที่พวกเขาทำในที่สุด กฎที่สำคัญที่ผู้ประสบความสำเร็จมี 1. กฎแห่งการควบคุม กฎข้อนี้กล่าวว่า คุณรู้สึกมีความสุข เท่ากับระดับที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมชีวิตของตัวเองได้ แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณถูกควบคุมโดยปัจจัยอื่น เช่น ถูกควบคุมโดยงานของคุณ เจ้านายของคุณ ประสบการณ์ตอนเป็นเด็กของคุณ ใบบิลที่คุณจะต้องจ่าย สุขภาพของคุณ ครอบครัวของคุณ หรือสิ่งอื่นๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนเหยื่อ คุณจะรู้สึกว่าสิ้นหวัง และไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือพัฒนาปรับปรุงสถานการณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นได้ 2. พลังแห่งความเชื่อ กฎแห่งความเชื่อ สิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อด้วยความแน่ใจอย่างยิ่งยวด สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นความจริงของคุณ ความจริงก็คือ ใช่ว่าคุณเชื่อสิ่งที่คุณเห็น แต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้น คุณจะเห็นสิ่งที่คุณเชื่ออยู่ก่อนแล้ว สิ่งที่เลวร้ายที่สุดของความเชื่อทั้งปวงก็คือ ความเชื่อที่สร้างข้อจำกัดตัวเอง ความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อที่คุณได้พัฒนาขึ้นในตัวของคุณมาตลอดทั้งชีวิต ซึ่งเป็นข้อเท็จเสมอ และไม่นานความเชื่อลบๆต่างๆของคุณ ก็จะกลายเป็นนิสัย คุณอาจเชื่อว่าคุณขาดสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ บุคลิกภาพ ความสามารถในการพูดจาต่อหน้าชุมชน ความสามารถที่จะหาเงินได้มากกว่าเดิม ความสามารถในการบรรลุเป้าหมายต่างๆของคุณ จากผลความเชื่อที่สร้างข้อจำกัดของตัวเองทำให้คุณไม่เต็มขีดความสามารถ ล้มเลิกการติดตามเป้าหมายโดยง่าย 3. กฎแห่งความคาดหวัง กฎข้อนี้กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดที่คุณคาดหวังด้วยความเชื่อมั่น จะกลายเป็นคำทำนายตัวเองที่กลายเป็นความจริง สิ่งเกี่ยวกับความคาดหวังก็คือ คุณสามารถผลิตมันออกมาได้เอง คุณสามารถลุกขึ้นตอนเช้าและพูดว่า ฉันเชื่อว่าบางสิ่งที่ยอดเยี่ยมกำลังจะเกิดขึ้นกับฉันในวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อทำให้แน่ใจว่าจะได้รับความสุข ความมีสุขภาพสมบูรณ์ มีชีวิตที่รุ่งเรืองก็คือ ให้คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดจากทุกคนหรือทุกสถานการณ์ ไม่ว่ามันจะดูดีหรือไม่ดี จงพัฒนาสร้างนิสัยความคาดหวังทางบวกขึ้นมา และสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ 4. กฎแห่งการดึงดูด กฎนี้กล่าวว่า คุณคือแม่เหล็กที่มีชีวิตจิตใจ และสภาวะการต่างๆ ที่สอดคล้องกลมกลืนกับความคิด ที่กำลังเข้ามาสู่ตัวคุณ กฎแห่งการดึงดูดกล่าวว่า ความคิดของคุณถูกทำให้เกิดการทำงานโดยอารมณ์ของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นอารมณ์บวกหรือลบ และแล้วความคิดของคุณก็จะสร้างสนามพลังรอบตัวคุณที่ดึงดูดคน และสภาวะการต่างๆ ที่สอดคล้องกลมกลืนกับความคิดเหล่านั้น หากคุณคิดแต่เรื่องบวก คุณก็จะดึงดูดผู้คน และสภาวะการที่เป็นบวก หากคุณคิดแต่เรื่องลบ คุณก็จะดึงดูดผู้คน และสภาวะการที่เป็นลบเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ นิสัยที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถพัฒนาขึ้นมาในตัวคุณได้ก็คือ นิสัยการรักษาความคิดจิตใจของคุณให้เต็มไปด้วยศักยภาพที่ก่อให้เกิดอารมณ์เป็นบวก และน่าตื่นเต้นของสิ่งที่คุณต้องการให้เห็นเป็นรูปธรรมในชีวิตของคุณ และในโลกรอบตัวของคุณ นี่คือวินัยที่ยากที่สุด แต่เป็นนิสัยที่ได้ผลดีเยี่ยม 5. กฎแห่งความสอดคล้อง โลกภายนอกของคุณเป็นสิ่งสะท้อนโลกภายในของคุณ คุณจะเห็นตัวเองสะท้อนกลับมายังคุณ ผู้คนที่ปฏิบัติต่อคุณอย่างที่คุณปฏิบัติต่อพวกเขา ลักษณะที่คุณคิดเกี่ยวกับร่างกาย จะถูกสะท้อนออกมาเป็นนิสัยการรักษาสุขภาพ และสิ่งที่ปรากฏของคุณ ลักษณะที่คุณคิดเกี่ยวกับผู้คน และความสัมพันธ์ของคุณ จะถูกสะท้อนกลับมาสู่คุณด้วยคุณภาพของมิตรภาพและชีวิตครอบครัวของคุณ เมื่อคุณนำกฎแห่งต้นเหตุและผลของมัน กฎแห่งความควบคุม กฎแห่งความเชื่อ กฎแห่งความคาดหวัง กฎแห่งความดึงดูด กฎแห่งความสอดคล้องเข้าด้วยกัน คุณก็จะมาถึงหลักแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ที่อธิบายชีวิตของคุณและทุกสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือ คุณกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดอยู่ตลอดเวลา แบบฝึกหัดท้ายบท 1. มองที่สาขาอาชีพของคุณในปัจจุบัน ค้นหาและระบุสาเหตุสำคัญที่สุด เหตุใดคนบางคนจึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆ 2. ยอมรับความรับผิดชอบอย่างเต็มส่วนสำหรับชีวิตของคุณและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ จงปฏิเสธที่จะมีข้ออ้างหรือตำหนิผู้อื่น 3. ความเชื่อที่สร้างข้อจำกัดให้ตัวเองที่คุณมีซึ่งอาจจะฉุดรั้งคุณไว้ มีอะไรบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันไม่เป็นความจริง 4. คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณและผู้อื่น คุณจะเปลี่ยนอะไรหากคุณได้รับการรับรองความสำเร็จอย่างแน่นอน 5. มีทางใดบ้างที่ความคิดและอารมณ์ซึ่งกำลังครอบงำคุณอยู่ ได้ดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ต่างๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ได้อย่างไรบ้าง 6. ทุกที่ที่คุณมองไป มีคุณอยู่ที่นั่น คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในโลกภายในของคุณ ถ้าคุณต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอกของคุณ 7. พิเคราะห์และตัดสินใจมุ่งมั่นต่อนิสัยของความคิดที่เกี่ยวกับตัวคุณและผู้อื่น มา3ประการที่มีความสำคัญมากที่สุด ซึ่งคุณจะสามารถพัฒนาได้ตัวคุณเองกลายเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้น